แพ่งเนติบัณฑิตสมัยที่ 64 ข้อ 7 มาตรา 1178 เป็นเรื่ององค์ประชุม องค์ประชุมของที่ประชุมใหญ่ มาตรา 1201 การจ่ายเงินปันผล ธงคำตอบกไก่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1178 บัญญัติว่าในการประชุมใหญ่ถ้าไม่มีผู้ถือหุ้นมาเข้าประชุมรวมกันแทนหุ้นได้ถึงจำนวน1ใน4แห่งทุนของบริษัทเป็นอย่างน้อยแล้ว ท่านว่าที่ประชุมอันนั้นจะปรึกษากิจการอันใดหาได้ไม่ บริษัทสยามจำกัดมีทุนจดทะเบียนจำนวน 100,000 หุ้น เมื่อมีผู้เข้าประชุมจำนวน 27,000 หุ้น ซึ่งเกินจำนวน1ใน4แห่งทุน การประชุมดังกล่าวจึงครบองค์ประชุมและชอบด้วยกฎหมายแล้ว วงเล็บขอไข่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1201 วรรค 1 บัญญัติว่า ห้ามมิให้ประกาศอนุญาตเงินปันผลนอกจากโดยมติของที่ประชุมใหญ่ การอนุมัติเงินปันผลหรือไม่จึงเป็นอำนาจของที่ประชุมใหญ่ และไม่มีบทกฎหมายใดบัญญัติให้ต้องได้มติพิเศษ จึงต้องใช้มติธรรมดาเสียงข้างมาก ดังนั้นเมื่อที่ประชุมใหญ่มีมติเสียงข้างมาก ไม่อนุมัติจ่ายเงินปันผล มติดังกล่าวจึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว ข้อคอควาย ไม่มีบทกฎหมายมาตราใดบัญญัติว่าเมื่อบริษัทมีกำไรแล้วจะต้องจ่ายเงินปันผลเสมอไป การจ่ายเงินปันผลหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับมติของที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1201 วรรค 1 ดังนั้นมติพิเศษดังกล่าวจึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว